โอ้ถ้าใครว่าพวกเราทำงานสร้างภาพก็ให้เขาพูดไปเถอะ ถ้าสร้างภาพแล้วประชาชนได้ประโยชน์ ยินดีให้พูดว่าสร้างภาพนะคะ เออ ตามสบาย ถ้าอ้อไม่ลงพื้นที่เองหน้าอ้อคงไม่ดำแบบนี้ เพราะเป็นเพราะอ้อลงพื้นที่น้ำท่วมมาทุกๆปีหน้าอ้อก็เลยรักษาไม่หายสักทีอ้อบอกช่างแม่งเถอะ ค่อยรักษา ค่อยรักษาแล้วกัน ยังมีเวลาอีกเยอะนะคะ สนุกสนุก สุโขทัยอ่วม เดี๋ยวรอดูน้ำพรุ่งนี้ ถ้าฝนยังตกหนักอยู่เนี่ย สุโขทัยน่าจะประมาณ 3-4 วันนะคะ แต่ก็น้ำมันมาเร็วไปเร็วนะเหนือ แต่ได้รับความเสียหายหมดแน่นอนนะคะ พอเมื่อวานนี้ ให้ผู้ชายเขาทอดไก่ คือพี่นิกรจะเป็นคนพาเราไปแมคโครแล้วก็เหลือปาร์คเหลือจอนนี่ ทอดไก่ผ่านออนไลน์ หุงข้าวไม่กดหม้อข้าว ไม่กดไฟ โอ้ยระวุ่นวายเมื่อวาน น้ำมาถึงสิงห์บุรีแล้ว เมื่อวานพี่นิกรทอดไก่ พี่ก็ถามว่าอ้อวันนี้ลงเรือไหม บอกไม่ลงพี่วันนี้ไม่ลงเราขึ้นรถได้ได้เดี๋ยวพี่จะทำผม เขาก็จะเป้ยผมไง <laughs> ไม่ลงเรือค่ะ แต่ลุยน้ำเลย <laughs> ใส่กางเกงอย่างดี <laughs> ไม่ลงเรือไง แต่ลงน้ำเลยไง คือถ้าไม่ลงเรือพี่นิกรก็จะหล่อ แต่งหล่อใส่กางเกงเลย ใส่กางเกงเลย เออใส่กางเกงโหลดตูดนิดนึงแหละกะจะลงไปแจกของหล่อๆหน่อยที่ไหนได้ <laughs> คือตรงนั้นเนี่ย หน้าบ้านมันมีลึกค่ะ แต่บ้านเขามันเป็นทรายอะค่ะ ดูดนะคะ <laughs> โคตรหาโอ้เหนื่อยจอนนี่แฟนจอนนี่ก็น่ารักน้องนกช่วยทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้จะมาเป็นทีมอาสาเป็นหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้สั่งเสื้อแล้วนะ ตอนนี้สั่งให้ตัวเองคนเดียวไม่สั่งให้เมียตัวเองเป็นไปได้ไงวะเนี่ย เออ ตอนนี้สั่งให้ตัวเองไม่สั่งให้นกใส่ได้ไงอะปกติเสื้อมูลนิธิเนี่ยอ้อมไม่ทำให้ใครใส่นะคะ นอกจากทีมงานกรรมการเท่านั้น และคนที่อ้อไว้ใจ เพราะหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าใครจะเอาเสื้อมูลนิธิไปแอบอ้างทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า เราต้องเซฟไว้ก่อนนะคะ แต่วันนี้อ้อมอบให้ทุกคนที่ลงไปช่วยน้ำท่วมก็คือ เป็นอาสาสมัครมูลนิธิเป็นหนึ่งอย่างเต็มตัวนะคะ แฟนน้องจอน ตอนนี้สั่งแล้วนะคะ <sighs> ปกติเสื้อเนี่ย ถ้าเป็นของ FC เนี่ยจะปักอีกแบบหนึ่งค่ะ จะไม่ปักคำว่ามูลนิธินะคะ แล้วราคาเสื้อแจ็คเก็ตน่ะสูงอ้อไม่ค่อยเอามาขายหรอก ราคามันสูงไปค่ะ สมมติจะทำเป็นโปโลโปโลก็ไม่ทำขาย อันเนี้ยเฉพาะอาสาสมัครที่อ้อโอเคแล้วอ้อให้ใส่ แล้วก็ทุกคนสามารถใส่คำว่ามูลนิธิได้เลย นะคะ ใครสั่งมาว่า 3XL 2ตัวพี่หมัดตัวหนึ่งของใครอีกตัวหนึ่งที่สั่ง 3XL มา หาไม่เจอแล้วเนี่ย ระวังความปลอดภัยของตัวเองขอบคุณมากนะคะระวังค่ะระวังทุกวันนี้ก็ระวังอยู่นะคะ เหนื่อย แต่ก็สนุกค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ต้องมาร์กหน้านิดนึง พรุ่งนี้ออกงาน แค่ไม่ถึกหรอกพี่หนูไม่ทำอะไรเยอะมาก ทุกคนช่วยกันทำมากกว่านะคะถ้าไม่มีพี่นิกรไม่มีเอไม่มีจอนนี่ไม่มีนกไม่มี พี่เล็ก ไม่มีปาร์คไม่มีเด็กๆทุกคนงานก็ไม่สำเร็จหรอกค่ะ อ้อคนเดียวทำไม่ได้ไม่มีน้ำอิง น้ำอิงได้สาวมาอีกแล้วนะคะ
ไม่มีโอ้ยไม่มีพูดแบบนี้เลยเนาะ
คนทำดีนั้นมันไม่ยากแต่คนทำเพื่อสังคมนั้นมีน้อย พี่นิกรหนูมีเสื้อเบอร์ L นะ ของพี่ได้เบอร์ L นะเพราะว่าเบอร์ XL มันหมดแต่มันใส่ได้พี่ เหลืออยู่ตัวเดียวตัวสุดท้ายด้วยมอบให้พี่นิกร โปโล เดี๋ยวหนูซักให้ เพราะว่ามันเป็นรอยช็อกเดี๋ยวหนูซักให้แล้วพรุ่งนี้พี่มาใส่เอานะ คะ นี่เสื้อมูลนิธิก็จะเป็นคำว่ามูลนิธิค่ะเป็นแบบนี้เลย โปโล นะคะ เบอร์ L พี่ใส่ให้มันรัดรูปนิดนึงนะคะ แล้วเมื่อคืนเราใส่เสื้ออะไรกลับรู้ป่ะ เราใส่เสื้อสีเขียวกรมป่าไม้ เขาเอามาแจกเราเราไม่มีเสื้อผ้าใส่กลับแล้วแล้วก็ FC เอากางเกงช้างมาให้ด้วย โลโก้เราค่ะเป็นแบบนี้ นี่อันนี้เราออกแบบให้พี่เดชาเลือกให้เรา พี่ชาบอกว่าสวยแล้วคำนี้ก็ทนายเดชาก็เป็นคนตั้งให้เรา Bring Back the Justice ตั้งแต่อ้อทำเป็นหนึ่งเลยอ้อปรึกษาอาจารย์เดชาก่อนคนแรก อ้อถามทุกคนว่าอายไหมที่จะมาเดินกับเป็นหนึ่ง เขาบอกไม่อาย อายไหมที่จะมาเดินกับอ้อเขาบอกไม่อาย ทำไมต้องอาย เชื่อไหมว่าพี่น้องชาวแพร่มาให้กำลังใจอ้อเยอะมากเขาดูข่าวนะคะเขาดูข่าวเขาบอกว่าเขารู้ค่ะ อ้อบอกว่าขอบคุณมาก เขาจะถ่ายรูปบอกอายไหมพี่อายรูปหนูพี่อายหรือเปล่าไม่อาย ไปเดินโลไปเดินแมคโครลืมขอบคุณผู้จัดการแมคโครแพร่นะคะ ที่ จัดหารถที่จริงวันนั้นรถเนี่ยเต็มหมดแล้วค่ะคิวเต็มหมดแล้ว7 คัน ถ้าจะรอก็คือบ่าย ผู้จัดการแมคโครนะคะเห็นเราซื้อของเยอะแล้วก็มาจากเป็นหนึ่งนะคะหารถนอกเวลามาให้เลยค่ะแล้วก็ไปส่งเราถึงที่เลย อีพวกดิฉันก็เอารถตู้ไปจะใส่ยังไงไก่200 โลข้าวอีก60-70 กิโล น้ำปุกน้ำปลาน้ำมันอีกเป็น10 กว่าปิ๊บ ผู้จัดการแมคโครค่ะแล้วก็น้องๆพนักงานแมคโครน่ารักมาก นะคะ ดูทุกวันไม่อาย คือพอมีกระแสข่าวด้านลบออกมาเนี่ยนะคะอ้อก็ต้องเป็นห่วงทุกคนว่า เชื่อไหมว่าช่วงนั้นมีแต่คนถีบตัวออกไม่อยากใกล้เอาเลย อาย ไม่อยากรู้จัก เฮ้ยออกห่างนะเว้ย คือมันต่างกับตอนที่แบบ พี่เอ๋ไม่เอาเสื้อเหรอ พี่เอ๋มาพรุ่งนี้ใช่ไหม
เอาไปแล้ว
ฮะ มาเอาตอนไหนอะ
เสื้อฝากไว้ที่ป้อมเห็นแกจะมาเอาไงกูตื่นไปกินข้าวกูเลยเรียก
พี่เอ๋มาเอาเสื้อแล้วเหรอ
ไม่รู้
โอเคพี่เอ๋พรุ่งนี้ใส่เป็น รองเท้าส้นสูงนะเกงสแล็กก็ได้ค่ะสีดำแล้วก็เสื้อ ข้างในข้างนอกเป็นของเป็นหนึ่งนะคะ
ทั้งคู่เลย
อยากไปเดินกับพี่อ้อมั่งมีเวลามาได้ค่ะ
รอให้ศิรักจัดไปเลย
คุณเกรซเหรอไม่อายขอบคุณมากค่ะ ไม่อายเนาะเพราะว่า ช่วงที่อ้อเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยมีแต่คนถีบอ้อออกหมดเลย มีแต่คนไม่กล้าที่จะรู้จักพอถามก็บอกไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักไม่อยากรู้จัก สั่งให้คนนั้นคนนี้เลิกคบอ้ออย่างเงี้ยเยอะมาก
นี่คุณไปอยู่ข้างได้ไง
นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะสิทธิ์ของเขา ซึ่งวันนี้ ก็ทำให้เราเห็นว่ามันก็มีคนที่จะเดินเคียงข้างเราอีกเยอะแยะมากมายนี่ ส่วนใครที่ไม่อยากอ้อถึงบอกว่าช่วงเวลาที่อ้อเจอปัญหาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่อ้อคัดคนออกจากชีวิตจริงๆใช่เจเวลาคัดคนมากๆซึ่งตอนนี้เรารู้เลยว่า อย่างเนี่ยพี่ๆเขาก็พร้อมที่จะแบบ แลกพร้อมจะเจ็บตัวไปกับเราพร้อมจะโดนคนด่าไปกับเรา ใส่เสื้อเราเดินไม่อายใครอย่างเงี้ย <laughs> ออเฟกไม่เป็นหรอกค่ะ ออไม่ใช่ ไม่รู้สิ เหนื่อยจัง เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ย่านะคะ พี่ย่าที่เป็นพี่สาวของ อ๋อ เกรซนะ เกรซที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ลักษณ์คำรามนะคะ นางก็ช่วยเราเยอะมาก อาจารย์ลักษณ์สนับสนุนมา 5,000 แล้วก็เกรซก็เพื่อนๆเกรซช่วยมาโอ้ละประมาณหมื่นกว่า 20,000 อะเยอะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่แบบ เกรซอยากไป เกรซงานหน้าเธอต้องไปนะ นะคะ เกรซก็คือคนที่เคยหลงผิดไปเชื่อมจิต แล้วกลับตัวกลับใจได้ เพราะตรงนั้นมันไม่ใช่ของจริง เขาก็เลยออกมา เธอฝากแม่เธอไปกับใครก็ได้นะเกรซเสียดายมากเกรซเธอไม่ไป เธอไม่ได้ไป เธอไม่ได้ไปแพร่